บ่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าเฮากรีด มีดไปบาดเอาอ่า แก่นไม้หรือว่าเหยื่อเจริญตอนไหน ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาสวนยางคือเก่านะครับ มาพอกับลุงจ๋านะครับ มื้อนี้สิพามากรีดยางนะครับ แบบ สังเกตเบิ่งนะครับว่า เฮากรีดบาด ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าบางท่านบางคนเกษตรกรนะครับ พี่น้อง มือใหม่ก็บ่ฮู้ว่าตอนเวลากระตุกมีดมานั่น มันบาด ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาลองสังเกตเบิ่งผมมีข้อสังเกตอยู่สองข้อนะครับ แต่ว่าอาจจะมีข้ออื่นๆนะครับ ประกอบบ้าง แต่ว่าผมสิขอเว้าอยู่สองข้อนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ลืมไม้นะครับ พี่น้องครับ ฝนก็ตกบ่ค่อยได้กรีดนะครับดำ ดำลงหลายนะครับ พี่น้องเบิ่งคักๆโลดนะครับนี่ รอยดำนะครับ เดี๋ยวก็กรีดเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็กรีดนะครับ พี่น้องครับโอ้จักสิว่าจังไหนนะครับ ธรรมชาติเฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ตก นะครับ เดี๋ยวก็หยุดนี่ล่ะนะครับ แต่ว่าเฮาก็ ทำได้แค่ทำใจนะครับ บางอย่างมัน กำหนดเอาเองบ่ได้นะครับเลยต้องทำใจนะครับ พี่น้องครับ เมื่อเฮากรีดมานะครับ พี่น้องมือใหม่บางท่านบางคนนะครับ อาจจะบ่ทันฮู้นะครับว่า เอ๊ะมันบาดตอนใดนะครับพอเฮากรีดผ่านไปแล้วเป็นหยังคือมีรอยบาดนะครับ ก็ตัวนี้ล่ะมันเป็นปัญหาสำคัญอยู่นะครับสำหรับ พี่น้องบางท่านกรีดยางนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่นะครับ มันก็ พี่น้องบางท่านก็เกิดปัญหาหลายนะครับ กรีดจนมันยากนะครับ ทำไมมันยากจังเลยนะครับ กรีดยางนะครับ นั่นคือ ปัญหาของแต่ละท่านมันอยู่ตรงนั้นล่ะนะครับ ทำไมมันบาดทำไมมันไม่ออกนะครับ ออกพอซึมๆ โอ้คือได้หยังหลายแท้ <laughs> หยุด อยู่เรื่อยนะครับพี่น้องครับ เบิ่งการไล่ก็สิพอส่ำนี้ล่ะนะ แทบสิบ่ลงจาก ลิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวปักใหม่ เบิ่งนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮาสิกรีดบาด เฮาสิสังเกตจั่งใดนะครับเวลาเฮากรีดแล้วมันบาดนะครับ คันเฮาปักมีดลงไปนะครับ ดึงมา เมื่อเฮาดึงมาจบนะครับ บางท่านบ่รู้นะครับว่า เฮากรีดเข้าไปบาด เมื่อใดนะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับมีหลายท่านนะครับบ่บ่ บ่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเฮากรีด มีดไปบาดเอา แก่นไม้หรือว่าเหยื่อเจริญตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องสังเกตข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับสิบ่รุนแรงซ้ำข้อสองนะครับเดี๋ยวลองฟังเบิ่งข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับพี่น้องสังเกตได้ เวลากรีดมานะครับปักมีดลงไปนะครับ แต่ว่าผมสิบ่กรีดพยายามบ่ให้มันบาดนะครับ เวลาเราปักมีดลงไปนะครับ เวลาเราเดินมีดมาเราสังเกตได้ดังนี้นะครับ เวลาเราดึงกระตุกมีดปั๊บมานะครับถ้ามันเข้าเหยื่อเจริญนะครับนี่เว้าเรื่องข้อแรกเข้าเหยื่อเจริญนะครับ พี่น้องสิสังเกตจะสังเกตเห็นนะครับ น้ำใสๆนะครับน้ำน้ำเลี้ยงนะครับ สิไหล อ่าให้ให้เรามองเห็นโดยชัดเจนเลยนะครับข้อแรกนะครับก็คือนั่นคือเฮากรีดถึงเหยื่อเจริญแล้วแล้วก็เข้าไปในอาจจะบ่เข้าไปในแกนไม้นะครับแต่ว่าก็ บาดได้คือกันนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปในเหยื่อเจริญแล้วอ่า น้ำใสๆมันก็สิไหลออกมานะครับ นั่นคือเหยื่อเจริญเขาขาดไปแล้วนะครับ ตัวนั้นก็ทำให้บาดได้แต่ว่าบ่รุนแรงปานใดนะครับก็เห็นแกนไม้คือกันนะครับแต่ว่าสามารถที่หุ้มได้เร็วกว่าอยู่ นะครับตัวนั้นก็คือข้อแรกให้พี่น้องสังเกตว่าเวลากระตุกมีดมาปั๊บนะครับ อ่าคันมันเฉาะเข้าไปในเหยื่อเจริญปั๊บมันสิมีน้ำใสๆออกมานะครับ วันที่กรีดต่อไปนะครับหรือว่าดึงมีดจังหวะต่อมาก็ต้อง พยายามถอยมีดออกนะครับอย่าให้น้ำใสไหลออกมานะครับ ตัวนั้นคือ น้ำเลี้ยงเขาเหยื่อจะเลื่อนเขาขาดไปแล้วนะครับ อาจจะ บ่บาดลึกนะครับแต่ว่าก็ทำให้ตัวนั้นก็คือบาดไปแล้วนะครับ อย่าจะเลื่อนน้ำใสๆไหลออกมานะครับนี่คือข้อแรกวิธีสังเกตนะครับ ว่าเขากรีดยางบาดหรือบ่บาดนะครับลึกหรือบ่ลึกแค่ไหนนะครับ ข้อแรกก็น้ำใสๆนะครับไหลออกมานะครับ นี่คือตัวนี้เป็นตุ่มเดือยนะครับตรงนี้เป็นตุ่มนะครับผมก็ตัดหัวเดือยมาเลยนะครับ นั่นคือข้อแรกนะครับ ก็คือสังเกตว่า น้ำใสๆจะไหลออกมานะครับ เชาะเขาเหยื่อจะเลื่อนแล้วนะครับถึงแกนไม้แล้วนะครับแต่ว่าแกนไม้ ก็สิบ่ทันรุนแรงปานใดนะครับยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกคือเก่านะครับพี่น้องทางไหนตกแน่นอนนะครับ มึงไหลนะครับ สองสามหมื่นนะครับจังเด็กกลับมากรีดดีเท่านึง ไหลก็ไหลค่อยๆนะครับ ข้อที่สองนะครับวิธีสังเกตอ่า อันที่สองนะครับ เวลาเขากระตุกมีดมานะครับ เขาสิรู้ได้จังไดว่ามันบาด รุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้พี่น้องสังเกต นะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับ ให้พี่น้องสังเกตอ่า เวลาเขากระตุกมีดมา ไปต่อไปนะสักก่อนนะครับ เวลาเขากระตุก เดี๋ยวเรา ตุกมีดมาปั๊บนะครับ จังหวะกระตุกมีดมานะครับถ้าพี่น้อง อ่ามองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็บาดได้รุนแรงก็คือ ดึงมีด กระตุกปึ๊ดขาดมานะครับมันจะเฉาะเข้าเนื้อไม้เนื้อไม้มันจะเป็น นะครับ เป็นแก่นไม้เป็นเส้นตรงขึ้นแบบนี้นะครับถ้ามันบาดเข้าแก่นไม้นะครับ มันจะเป็นอ่ามองเห็นแก่นไม้เป็นเส้นตรงๆ ที่ๆขึ้นเลยนะครับโดยสายตาเฮานะครับ มีดเท่ากับสีสะดุดอยู่ดอกนะครับมันจะเกิดอาการสะดุด นะครับเวลามันบาด นี่คือมันบาดเข้าเนื้อไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เมื่อเรามองเห็นแก่นไม้มันจะเป็นเส้นเป็นเส้นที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 ลายตั้งขึ้นนะครับ ตั้งทีทีขึ้นนั่นคือแก่นไม้นะครับ นี่คือวิธีสังเกตสองวิธีง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ ก็ถ้าเฮากรีดบาดหลายนะครับ ความเสียหายมันก็สิเกิดขึ้น ต่อต้น ต่อต้นยางต่อหน้ายางเฮานะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ กรีดก็พยายามนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้ามันบาดนะครับก็ถอยมีดออกนะครับ ถ้ามัน เกิดความเสียหายมาต่อไปมันก็ บาดแล้วบาดเลยนะครับ การหุ้มก็จะลำบากนะครับ ใช้เวลาหลายปีแล้วก็เป็นตุ่มเป็นเดือยเป็นตอนะครับ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ